ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็มี ID เกม Blox Fruits มาแจกนะครับ ถึง 2 ID เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็น ID ฝากแจกจาก FC นะครับเขาเอามาแจกนะครับ รหัสก็ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะโอเคครับ แต่คลิปนี้ที่จะแจกพี่ก็จะมีกิจกรรมนิดหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่จะแจกก็ฝากเมื่อไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้พี่จะแจกรหัส 2 รหัสเลยนะครับ ก็จะเป็น ID ฝากแจกของพี่ 2 คนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับที่เอา ID มาฝากแจกนะครับ เอามาแบ่งปันกันเล่นนะครับสำหรับใครที่เบื่อหรือไม่ได้เล่นแล้วก็สามารถเอามาแจกได้นะครับ ติดต่อแฟนเพจพี่นะมาได้นะครับพี่จะทำการแจกรหัสให้นะครับสำหรับคนที่จะฝากแจกเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่จะติดต่องานโปรโมทเว็บซื้อขายไข่ตันหรือสุ่มผลต่างๆ ก็สามารถทักแฟนเพจมาได้เลยนะครับ พี่คิดค่าคลิปละไม่กี่ร้อยนะครับ ก็คุ้มนะครับ โอเคครับ ส่วนรหัสนี้ก็จะมีพวกดาบพวกผลตามนี้นะครับ ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับ ก็พอได้เล่นนะสำหรับสายฟรีนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้บ้างนะครับสำหรับ ID แจกฟรีนะ พี่มีแจกฟรีทุกวันเวลา1-2 ทุ่มนะครับ แต่วันนี้พี่อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีมีธุระนิดหน่อยนะ โอเคครับ ตอนนี้ช่องพี่ก็จะเข้าสู่ 4,500 subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจพี่นะครับ ก็ติดตามต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พี่มี ID แจกทุกวันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ID ต่อไปนะครับ ก็ดูคลิปให้จบนะครับ ถ้าใครดูไม่จบก็พลาดนะ พี่จะบอกกติกาการแจกนะสำหรับคลิปนี้นะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ที่ 2 ของคลิปนี้นะครับ ก็เลเวลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เป็นรหัสไก่นะครับ แต่พอดีเขาฝากมาแจกพี่ก็ต้องมาแจกนะ ไม่ว่าจะโหดหรือจะไม่โหดยังไงก็เป็นของฟรีก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ ก็จะมีโหดบ้างไม่โหดบ้างปนกันไปเนาะก็อย่าว่ากันเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่จะแจกก็ขอให้คลิปนี้ครบสัก200ไลค์นะครับ พี่จะทำการแจกรหัสในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่ปักหมุดไปให้ครับ ครบ 200 ไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะลงรหัสให้เลยนะ ก็จบกันไปอีก 2 ID นะครับสำหรับวันนี้ครับ ถ้าครบเมื่อไหร่พี่ก็ลงแจกมาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับผม